WOOD GUAD ผลิตภัณฑ์รักษาไม้ให้แข็งแรง ทนทาน รับประกันการใช้งาน ยาวนานนับ สิบ ปี วิธีใช้งานก็ง่าย เพียงแค่คุณพ่น เช็ด ตากให้แห้ง แค่นี้งานคุณก็เสร็จไว ประหยัดทั้งคนและเวลาได้เยอะเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำมาจากธรรมชาติ ปลอดภัย ไร้กลิ่น สัมผัสได้ไม่ปวดแสบปวดร้อน
สังเกตดูก็คือไม่มีกลิ่น
วิดีโอเลยไม่มีกลิ่นหมด
เออเห็นไหมไม่มีกลิ่นเห็นไหม
พูด ผักด้วยเลย
อืม
ลองดูลองดูฮะไม่มีกลิ่นครับ ทาไปข้างเดียวทาไปทางเดียวกันเลยครับ
เออเงียบเลยกลิ่นไม่มีเลย
อ่าไม่มีกลิ่นครับ
ตอนนี้ปกติกลิ่นแรงตาย
อ่าปกติเข้าไม่ได้ครับเข้าใกล้ไม่ได้
อืม
เห็นไหมความเร็วของมันพองแล้ว
อ๋อ ถ้าเกิดลงไม้ปุ๊บมันจะขึ้นฟองทันทีเลยใช่ไหมคะ
อ่ามันจะขึ้นพองมาเลย อ่าเราต้องรอประมาณเห็นไหมจริงๆแล้วเราต้องรอประมาณสิบนาทีถึงจะเริ่มขั้นตอนขั้นตอนต่อไปที่จะลอก ถึงจะใช้เกียงโป๊กขูดได้แต่ตอนนี้พอทาปั๊บเห็นไหมการทำงานของมัน สำคัญมากก็คือมันไม่มีกลิ่น เมื่อมันไม่มีกลิ่นเรียกสิ่ง
อันนี้มันขึ้นฟองใช่ไหม
อ่ามันยังไม่ขึ้นนะนี่นี่คือขึ้นคลองที่ขาวๆนี่เห็นไหมเนี่ยสีขาวนี่คือเริ่มลอกแล้วมันทำงานแล้วฮะทาไปไม่ถึงสิบวินาทีเลยมันก็เริ่มงานแล้วเห็นไหมนี่มันเริ่ม ถ้าเราบอกว่าทำไมมันลอกง่ายต้องใช้เวลาสิบนาทีคำว่าสิบนาทีเนี้ยมันมีข้อมูลอยู่ว่าเราต้องการให้น้ำยาลอกสีเนี้ยซึมลงไปให้ลึกมากที่สุด
อืม
นะฮะนั่นคือเหตุผลของมันว่าสิบนาทีหรือมากกว่าก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราบอกว่าเราทาปั๊บเราลอกเลยห้านาทีก็ได้แต่เราเปลืองน้ำยาก็จะมีน้ำยาอีกส่วนหนึ่งที่มันยังไม่ซึมลงไปอ่ะเราต้องขูดทิ้ง เข้าใจหรอการทำน้ำยาลอกสีอ่ะ มันคุณสามารถผลิตเพื่อให้ใช้งานได้เต็มร้อยไหมอยู่ที่จุดนี้จุดที่ว่าทาแล้วเนี่ยมันซึมลงไปหมดไหมถ้ามันซึมหมดมันทำปริยาหมดแสดงว่าน้ำยาลอกสีเป็นน้ำยาลอกสีที่ผลิตมาตรงกับวัตถุประสงค์ น้ำมันเนี่ยหนึ่งคุณถูกไม่ได้สองคุณอยู่ใกล้ๆไม่ได้มีกลิ่นกลิ่นแบบแรงมาก
อืม
แต่อันนี้ไม่มันไม่มีกลิ่นเลยไง
อ่าไม่มีกลิ่นครับไม่เหม็นฮะเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้งานได้ทั้งภายในภายนอกดมดูได้ไม่มีกลิ่นดมไปใกล้ๆก็ไม่มีฮะไม่มีกลิ่นฮะอาจารย์
อืม อืม อืมไม่มีเลย
ไม่มี <laughs> ไม่มีกลิ่นขึ้นมาเลยเห็นไหม คือ
ปกตินี่ต้องใส่ไหม
อ่าต้องใส่
<laughs> ต้องใส่
ต้องใส่ต้องใส่
ถุงมือใส่แมสใส่มือ
หน้ากาก
ถ้าลอกสี
แต่นี่ของเราฮะเรามีแค่น้ำกับผ้าไว้นิดนึงแค่นั้นเองถูกปั๊บก็เอาน้ำแค่ออกแค่นั้นเองฮะ
เออ หลังจากที่พักไว้สิบนาทีนะคะ
น้ำยาลอกสี โอ้
ถึงเนื้อไม้เลยฮะสะอาดไหม You take to the wood and then we can use the finger to touch the wood and see. หมดครั้งเดียว
อืม
นี่หกชั้นนะครับ
หกชั้น
ครับผม
โอ้โหหกชั้นแต่ถ้าใช้ของเราตัวนู้นใช้แค่ ชั้นเดียวหรือว่าอย่างมากก็สองชั้น
<laughs> นี่หกชั้นนะฮะทำงาน แล้วตอนนี้คือหลังจากเนี้ยคุณลองลงมือรูปได้เลยฮะอ่าเห็นไหม จะลองดูรูปลองรูปดู
อืม
ถ้าเป็นน้ำยาลอกสีตัวอื่นคุณรูปไม่ได้ครับร้อนครับยังแสบ
อืม อืม
เนี่ยพอเราถึงเนื้อไม้แล้วครับ เห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือความแตกต่างของมัน
อืมอืม
ที่เราบอกว่าเอ้ย ทำไมมันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนคนอื่นเพราะอะไรหนึ่งเห็นไหม
อืม ใช้งานง่าย
เพราะฉะนั้นมันบอกแล้วว่าของเราเนี่ยแห้งช้า
อืม
แห้งช้าลอกง่ายสะอาดเนี่ยลอกมาถึงเนี้ยนี่ไม่ต้องก็ได้ เนี่ยนี่สะอาดครับเนี่ยถูกได้ครับนี่คือส่วนที่เหลือมาจากสีที่เราลอก
อืม
ก็คือแค่สีแล้วเพราะน้ำยาระเหิดหมดแล้ว
อืมอืม
เห็นไหมก็คือสีที่เราทาเคลือบเนี่ยที่ทาอยู่บนนี้ฮะ
อืม อืมอืมหกชั้นไอ้ที่หกชั้น
นะฮะ
ร่องรอยหกชั้น
อ่า
อันนี้ต้องล้างอีกรอบนึงไหมแล้วค่อยตะแคง
ตัวของของเราถ้าจะทาถ้าจะทาน้ำมันของเราสามารถเอากระดาษทรายลงได้เลยครับ
ต้องเช็ด
อ๋อ
เอากระดาษทรายลงเอาผ้าชุบแอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็ทาสีกับเราได้เลย
อ๋อ
รับรองว่าไม่ไม่ไม่ดี
ที่เอากระดาษทรายลงนี่คือขัดหน้ามัน
รูปหน้านิดหน่อยครับเพราะว่ามันจะมีสีบางตัวที่ยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยหน่อย can can be cleaning like that. Yeah, we have to do that one. ตรงนี้เมื่อเดี๋ยวที่เราคุยกันตรงนี้มันเป็นวานิชแบบด้านจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยวานิชด้านก็ออกก็เห็นไหมฮะไม่ใช่ไม่ออกนะฮะนี่คือ จากที่น้ำยาลอกสีทำงานเนี่ยนี่เป็นวานิชด้าน
อืม
ตัวนี้เป็นวานิชเงา
อืมอืม
นะฮะ
โดยปกติถ้าเราจะทาสี เราต้องลอกสีพอเราทิ้งไว้สิบนาทีเราจะเวลาแล้วตอนนี้สิบนาทีค่ะยกอยู่แผ่นแผ่นต่อแผ่นดิอันนี้แผ่นนี้เป็นยังไง
วันนี้เรามา สู่กระบวนการ ใช้ WOOD GUAD นะครับเป็นน้ำมันรักษาไม้ หลังจากที่เราได้ ทำล้างไม้ด้วยผงขัดไม้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง วันนี้เราก็มา ใช้ WOOD GUAD เพื่อที่จะทา ทาไม้นะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับ เราก็ใช้ พ็อกซี่ ถ้าเราใช้พ็อกซี่ พ่น นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ผ้าเช็ด สังเกตว่าพ็อกซี่เราเนี่ย เอ่อเห็นไหม ช่างก็ไม่ ทาน้ำมันไปสบายไปเพราะไม่มีกลิ่นมากนะครับมันเป็นน้ำมันจากธรรมชาติครับ อ่ะเดี๋ยวลองให้ช่างเขาใช้พ็อกซี่พ่นดูครับอ่า ฉีดฉีดธรรมดานี่เองครับแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดเสร็จแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะครับ และสังเกตดูว่า ทำงานง่ายมาก ป้องกันเชื้อรา ตอนนี้เราลงสีเราเราใช้ WOOD GUAD ครั้งที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมว่าเราเราทำงานง่ายมากเลยแค่พ่นพ่นเช็ดจบ นะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเราก็มีเดี๋ยวทาซ้ำอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเห็นไหมครับเราสังเกตว่าเราทาง่ายมากวันนี้เราอยู่ที่ ที่บาร์ ใกล้สระน้ำของโรงแรมโบ๊ทลากูนนะครับ คาดว่าบาร์นี้เป็น เป็นบาร์ outdoor นะครับเป็นไม้ outdoor ลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมเล่น เล่น สระที่สระน้ำแล้วก็มาใช้บริการที่บาร์ได้เลย จุดสำคัญของที่บาร์นี้ก็คือว่าลูกค้าเดิน มาที่บาร์แล้วก็เข้าสระน้ำ โดยที่ ไม่กระทบต่อน้ำในสระนะครับเพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ได้ใช้เคมีนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมัน WOOD GUAD รักษาไม้จากธรรมชาตินะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานก็ไม่ยากง่ายมากครับ ใช้พ็อกซี่ ชิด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 ผ้าเช็ดจบ หรือท่านอาจจะใช้เป็นแปรง ถึงเป็นแปรงท่านก็ไม่ต้อง
มันช้าครับมันช้า
ถึงเป็นแปรงก็ไม่มีปัญหานะครับ
แต่จะช้ากว่า
แปรงช้ากว่าใช่ไหม
ครับผมแต่มันช้า
อ่าแปรงจะช้ากว่านะครับ ใช้พ่นพ่นพ่นใช้ผ้าเช็ดจบ
แล้วเปลืองกว่าเหรอถ้าใช้เป็น
อ่า